สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่อง YouTube ที พี คนรักดี และทางช่อง YouTube ที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ จะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยๆ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดนครนายก กับที่ดินแปลงสวยวิวเขา กับบรรยากาศตอนเช้า มีหมอกบนภูเขา มีน้ำค้างบนยอดหญ้า กับอุณหภูมิ ยี่สิบ องศา อากาศดี เย็นสบาย ด้านหน้าติดถนนลาดยางนะครับ ถนนลาดยางเส้นนี้แยกมาจากถนนลาดยางบ้านนาชะอมเส้น สองศูนย์ศูนย์สาม นะครับ เข้ามาประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร อยู่ใกล้อำเภอบ้านนา สิบสี่ กิโลเมตรนะครับ อยู่ใกล้น้ำตกกระอาง หกจุดห้า กิโลเมตร อยู่ใกล้โรงเรียนเตรียมทหาร สิบหก กิโลเมตรนะครับ ถนนเส้นนี้จะวิ่งเข้าไปในแหล่งท่องเที่ยวตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะครับ อยู่ใกล้น้ำตกมิตรภาพบึงไม้หรือสะพานไทยลาวนะครับ ประมาณ เก้าจุดเก้า กิโล ถนนเส้นนี้นะครับ เข้าออกได้หลายเส้นทาง หรือถ้าหากเราเดินทางมาบนถนนสี่เลนบ้านนาแก่งคอยเส้น สามสองสองสอง เข้ามาก็ประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตรนะครับ การเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบาย เข้าออกได้หลายเส้นทางนะครับ อยู่ใกล้แหล่งชุมชนหมู่บ้านน้ำประปาไฟฟ้าพร้อมขยายใช้งานนะครับ เนื้อที่ตามโฉนดนะครับ สี่สิบเจ็ด ไร่เศษ ส่วนเอกสารก็เป็นโฉนดคุดแดง นสสี่จ นะครับ โฉนดใบเดียว เป็นที่ดินผืนใหญ่ ด้านหน้าติดถนนลาดยาง หน้ากว้างติดถนนนะครับ ยี่สิบ เมตร ส่วนด้านข้างฝั่งทางซ้ายนะครับ ก็คือฝั่งทางนี้นะครับ ที่มีหลักเขตแดนตรงนี้นะครับ ยาวตรงไป ถ้าหากเรายืนหันหน้าเข้าหาแปลงที่ดิน ด้านฝั่งทางนี้ก็จะเป็นฝั่งทางซ้าย ความยาวด้านนี้ตรงนะครับ ความยาวประมาณ ห้าร้อยสี่สิบหก เมตรนะครับ ส่วนหลักเขตแดนด้านข้างฝั่งทางนี้นะครับ เป็นฝั่งทางขวา ก็จะยาวตรงไปประมาณ แปดสิบ เมตร ความกว้าง ยี่สิบ เมตร ยาวตรงไปประมาณ แปดสิบ เมตร แล้วก็จะเฉียงออกนะครับ ด้านข้างสองข้างความยาวจะไม่เท่ากัน ส่วนด้านหลังความยาวเป็นเส้นตรง ความยาวประมาณ สองร้อยยี่สิบห้า เมตร พิกัดที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลเขาเพิ่ม อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก ส่วนความสูงของพื้นดินอยู่เหนือระดับน้ำทะเล สามสิบเอ็ด เมตรนะครับ ราคาวันนี้ปีนี้ เก้าแสนห้าหมื่น บาท ราคาได้เขียนบอกไว้อยู่ด้านหน้าคลิปแล้วนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆ ก็ได้เขียนบอกไว้อยู่ใต้คลิปอีกครั้งหนึ่ง ส่วนราคาท่านสามารถต่อรองกับเจ้าของที่ดินท่านได้โดยตรงเลยนะครับ เราจะเดินชมพื้นที่ทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ไร่เลยนะครับ เราจะเดินตามแนวเขตแดน แล้วจะถ่ายมุมและวิวแต่ละจุดให้ท่านได้เห็นความสวยงามของที่ดินแปลงนี้นะครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการสร้างอาณาจักรของตัวเอง ทำรีสอร์ท ทำคาเฟ่ท้องนา หรือทำโคกหนองนาโมเดล เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ การเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบาย อยู่ใกล้กรุงเทพมหานคร อยู่ใกล้ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเพียง เจ็ดสิบแปด กิโลเมตรนะครับ ถ้าหากเราจะเดินทางต่อจากจุดนี้ไปเที่ยวนครนายกนะครับ ไปเที่ยวเขื่อนขุนด่านปราการชลก็เพียง สี่สิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ หรือถ้าหากเราอยากจะเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ ไปเที่ยวเขาใหญ่ ไปเที่ยวภาคอีสานนะครับ เดินทางไปบนถนนมิตรภาพ จากนี้ไปก็ประมาณ สามสิบ กิโลเมตรนะครับ อยู่ใกล้สถานที่ราชการนะครับ โรงพยาบาลธนาคาร ที่ว่าการอำเภอบ้านนา สิบสี่ กิโลเมตรนะครับ และยังอยู่ใกล้ร้านค้าตลาดนัดอีกหลายแห่งไม่เกิน หนึ่ง กิโลนะครับ อยู่ไม่ไกลจากปั๊มน้ำมันปตทที่ตั้งอยู่ที่ข้างถนนบ้านนาแก่งคอยเส้น สามสองสองสอง นะครับ ประมาณไม่เกิน สิบ กิโลเมตรนะครับ ลักษณะของพื้นที่นะครับ เป็นพื้นที่ราบเรียบเสมอกันเป็นที่นา ดินดีนะครับ ทำการเกษตรได้ดีเลยทีเดียว ในบริเวณพื้นที่ สี่สิบเจ็ด ไร่เศษ ก็จะมีต้นยางนาประมาณ สิบห้า ต้น อายุก็ประมาณ สามสิบ ปีขึ้นไปนะครับ ต้นยางนาเป็นเสน่ห์ให้กับที่ดินแปลงนี้ได้สวยงามเพิ่มมากขึ้นเลยนะครับ ทำเลที่ตั้งที่ดินนะครับ อยู่ในทำเลที่ดี อยู่ในที่โล่ง ลมพัดผ่านตลอด เย็นสบายนะครับ อากาศก็ดี วิวก็สวย เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการที่ดินแปลงใหญ่ๆนะครับ มีวิวเขาที่สวยงาม อยู่ใกล้กรุงเทพมหานคร อยู่ใกล้เมือง เดินทางสะดวกสบาย เข้าออกก็ง่ายนะครับ อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยว อยู่ใกล้น้ำตกอีกมากมาย เช่น น้ำตกกะอาง น้ำตกเจ็ดคด น้ำตกโกรกอีดก และน้ำตกมิตรภาพบึงไม้ หรือสะพานไทยลาวที่ทุกท่านรู้จักกันดีนะครับ และที่สำคัญมีอากาศที่ดีนะครับ บรรยากาศตอนเช้านะครับ ก็จะมีหมอกขึ้นบนภูเขา มีวิวเขาที่ทอดยาว กับพระอาทิตย์ขึ้นใหม่ๆ แสงแดดอ่อนๆ สวยงามมากเลยนะครับ ส่วนแนวเขตแดน ก็จะมีเชือกมัดดึงเป็นแนวตรงไปตามแนวคันดินนะครับ ด้านข้างฝั่งทางซ้ายคือฝั่งทางนี้นะครับ ก็จะมีคลองน้ำเล็กๆ เป็นคลองไส้ไก่ คลองน้ำคลองไส้ไก่คลองนี้เชื่อมต่อกับคลองน้ำใหญ่ ด้านหน้าที่ติดกับถนนลาดยางนะครับ ช่วงเวลาหน้าฝนก็จะมีน้ำให้ทำการเกษตรปลูกข้าว น้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะครับ น้ำไม่เคยแล้งส่วนพื้นที่ตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่ด้านหลังท้ายแปลงนะครับ ก็จะยาวตรงไปความยาวก็ประมาณ สองร้อยยี่สิบห้า เมตรนะครับส่วนพื้นที่ตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่ด้านหลังท้ายแปลง เป็นหลักเขตแดน ด้านข้างฝั่งทางขวานะครับ ท่านที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ หรือท่านที่สนใจต้องการอยากได้ที่ดินแปลงนี้ หรือที่ดินแปลงอื่นๆ ในจังหวัดนครนายกนะครับ จังหวัดสระบุรี จังหวัดลพบุรี โคราช ปราจีนบุรี ระยอง เพชรบูรณ์ หนองคาย และอุดรธานีนะครับ มีทั้งสวนทุเรียน สวนผลไม้ต่างๆ พูลวิลล่า ลานกางเต็นท์ รีสอร์ท ที่ดินติดถนน ติดแม่น้ำ ติดแก่งสามชั้นนะครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วท่านจะไม่พลาดที่ดินใหม่ๆ กับคลิปใหม่ๆนะครับ หลักเขตแดนหลักนี้นะครับ ก็จะเฉียงออกไปทางด้านหน้า ส่วนตรงนี้ก็จะมีคลองน้ำเล็กๆ เป็นคลองไส้ไก่นะครับ อยู่ในแปลงที่ดินพอดี คลองไส้ไก่ก็จะเข้ามาสุดในแปลงที่ดินนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เดินชมที่ดินรอบแปลงทั้ง สี่สิบเจ็ด ไร่แล้วนะครับ ท่านที่สนใจนัดดูที่ดินได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สาม เก้า หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook ไลน์ YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านสะดวกทางไหนติดต่อมาทางนั้นได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเราทางช่อง YouTube ที พี คนรักดี และทางช่อง YouTube ที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆมาลงเรื่อยๆให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ